กราบสวัสดี FC ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางของคุณบอยค่ะพี่น้อง มื้ออื่นกับแม่นเลขออกแล้วนะคะ มาตามโค้งสุดท้ายของคุณบอยงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 68 เด้อค่ะพี่น้อง ได้ยินคุณบอยฝันสองเที่ย ได้ตัวเดียวกันค่ะพี่น้อง ได้ตัวเดียวกัน เพิ่นจะฝันจังใดมาไปตามกันเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณบอยสวัสดีนะคะ
สวัสดีฮะ
กะมาตามโค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้ายกัน สุดๆเลยเนาะมื้ออื่นก็สิแม่นเลขออกหวยออกแล้ว
แม่น
กะมีตัวเด็ดตัวดังมาฝากบ่โค้งสุดท้าย ฝันดีคักบ่
ว่าดีบ่
ให้เลขไว้แล้วเด้นี่
ก็พอคิดว่าได้อยู่ดอก <laughs> เพราะว่า
อื
ฝันอยู่
ม
ฝันอยู่แล้วก็ได้ข้อมูลทางอื่นมาอยู่
ค่ะ อืม
ฝันเขาเจ้ามาแหน่
แต่ว่าเฮาให้เลขแล้วเฮาได้เอาไปเสี่ยงบ่ค่ะ
ตัวนั้นติตัวที่ให้ก่อนน่ะบ่
ค่ะตัว30 37นั่นล่ะ
ก็บ่ได้เสี่ยงต่อ
อ
ฝันแล้วคือฝันืเลยบ่ได้เสี่ยงตัวนั้น
ม บ่ได้เสี่ยงเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
แต่ว่าได้เกี่ยวความฝันมาฝันดีบ่ค่ะให้แล้ว
ก็ฝันไปบ่บางเทื่อก็บ่รู้จักเรื่องราวจำบ่ได้แหน่จักหยังแหน่ฝันไปืมั่วซั่วไปแฮ่งนอนหลายแฮ่งฝันหลาย
อ ม เออนอนหลายฝันหลาย
<laughs> แม่นคันฝันไปบางเทื่อก็ฝันไปตามห่าเทื่อก็เห็นแบบ
แต่ว่า อืม อืม
เว้าเนาะเห็นผู้เฒ่า
ค่ะๆ ค่ะ
จักผู้ชายผู้หญิงมาย่างมาแบบเป็นเว้ากับบ้านเราเนาะเป็นขี้แปดเสื้อผ้า
อ๋อ
ไปขี้แปดเสื้อผ้าผู้เฒ่า
เจ้าบ่ไปฉี่หรือจั่งใด
บ่แม่นหมายถึงว่าเสื้อผู้เฒ่าที่ย่างมาน่ะ
เขา โอ้แปดฉี่
เป็นขี้แปดไปขี้แปดเสื้อทั้งสองคนเลยแม่หญิงผ
อ้าว
ู้ เฒ่า
อ
ขี้แปดเสื้อเอ้าคือืขี้แปดเสื้อมาซั้นในความฝันเดะนี่
ม แปดเสีย
อาขี้แปดเสื้อทั้งสองคนเอ้าขี้จั่งว่าแปดนำเสื้อนำเนื้อนำตัวนำเสื้อผ้าว่าซั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วผู้เฒ่าแม่หญิงผู้ชายแหมย่างมา
ฝันแต่หึงค่ะ ฝันเมื่อคืนหรือ
ฝันหว่าง3-4มื้อน่ะ
โอ้ แล้วบัดนี้คุณบอยตีบ่
หลัง
ตีเลขบ่
ตีผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
เขาเจ้าบางคนเขาก็ว่าตีว่าขี้เป็นแปด
แม่นค่ะ
แปด
มันแปดแหม
เป็นแปดเสื้อแปดผ้า
เออแปดเสียแปดผ้า
บัดนี้ผู้เฒ่าเป็นเก้า
แม่นค่ะ
ก็เลยเขาสิตีเป็นเก้าเป็นแปด
อืมค่ะ
บัดนี้คันว่าฝันอีกว่ามื้อวานมื้อก่อนนี่
อืม
ฝันว่ามีคนเว้าคือจั่งมื้อนั้นล่ะ เขาเว้า เขาได้ยินเขาเว้าว่า 51 กับ 98
อืม
ก็เลยมาตรงกันกับเขาผู้เฒ่าตีให้
เอา เออมันตรงกันกับอันที่ผู้เฒ่าแปดเสียแปดฉี่แปดผ้า
ซั้นเดะ แม่น นั่นล่ะ มันมาตรงกับเลขอั้นบัดนี้ เลขเครื่องราคา <laughs> จั่งว่าเลขเครื่องราค้า
เครื่องราคาล่ะบ่ โอ ย แต่ว่ามันเครื่องราคาตลอดแล้ววะ
แม่น ตัวนี้มันเลขอิหยังแหล้วตรงราคา
อื
มันตรงกับเลขหยังล่ะ
ม
9889 น่ะ มันเลยมาตรงกับผู้เฒ่าตีให้เลยว่า ผู้เฒ่า อันขี้แปดเสื้อผู้เฒ่านั่นน่ะ
อืม กับมีคนมาบอก
มาเว้าใส่หู คือเว้าในความฝันได้ยินว่า 51 กับ 98 ฝันสองมื้อนี้เดะ
อืม
สองมื้อที่แล้วเนี่ย
ฝัน
ฝัน
ฝันในคือในเดียวกันหรือว่าฝันคนละเที่ย
ไอ้ฝันคนละเทื่อ ไอ้ฝันว่าผู้เฒ่ามันมีขี้แปดเสื้อผ้าเนี่ยคือ
อืม
4-5 มื้อ 3-4 มื้อก่อนน่ะ
อืม
เจ้าสัมภาษณ์ไปแล้วน่ะเทื่อนั้นน่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ฝัน ฝันว่าผู้เฒ่าเสื้อแปด ขี้แปดเสื้อ แต่ว่าบางสองสามมื้อ
อืม
สองมื้อก่อนน่ะแล้วฝันอีก ฝันว่ามีคนผู้หญิงมาเว้า ได้ยินว่า 51 กับ 98 ว่าจั่งซี้ ซั้นเดะ
อืม
จักมันสิเป็นจั่งใดเนาะ
อืม
เราก็ต้องตามโชควาสนาตามดวงเรา
แต่ว่ามีผู้มาบอกอีกย้ำอีก่ซ้ำว่ามาย้ำอีกเด้ค่ะเนี่ย
แม น แม่น แม่น
มาย้ำอีก แต่ว่ามาเพิ่ม51ซื่อ
แม่น แล้วเมื่อคืนได้ข้อมูลใหม่อยู่ พอดีไปนั่งร้องเพลงอยู่พระธาตุ
ๆค่ะ
พระธาตุพนม นั่งอยู่ข้างแผงลอตเตอรี่
ค่ะ
ไอ้เขาเจ้ามาซื้อลอตเตอรี่ก็เลย เขาเจ้าเลยเว้าให้ฟัง
ค่ะ
ได้ถามเขาเจ้าแล้วได้ตัวดีบ่ ฝันดีบ่ล่ะแม่เอ้ย เลยถามเขาเจ้า
อ่า
เจ้าก็ตอบว่า โอ้ ข้อยเว้าแล้วก็ขนหัวลุก เว้าต่อหน้าพญานาคเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พญานาคอยู่ทางหลังหมู่ข้อยน่ะ รูปปั้นพญานาค
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่า โอ้ย เว้าแล้วก็แม่ละขนหัวลุก แม่ฝันสามคืนติดกันเลย
ค่ะ
แม่ฝันว่ามอไซค์แม่เสียว่าซั้น
อื
มอไซค์คันนี้แม่เสีย
ม
ฝันสามมื้อซ้อน บ่แม่นฝันมื้อเดียวเดะว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าแม่สิสาธุใส่นี่ พญานาคนี่แม่จนหัวลุกเลย แม่บ่ได้ตั๋วนะว่า แม่สินั่งหาซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้บ่ได้เลย หมดงานธาตุ คือเพิ่นได้เลขรถเพิ่นคือ 6329
อืม 63
29
63
29 นั่นล่ะเลขรถเพิ่นน่ะ
29
เพิ่นฝันว่าเสียสามคืนติดกัน สามคืนซ้อนนี่ที่มันว่าเว้นมื้อเด้
อ
มื้อฝันเพิ่นว่าเพิ่นฝันสามคืนติดกันเลย
ืม
จนมันขนหัวลุก จนมันป๊าด บ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อ เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
จะถ่าสอบเพิ่นเมื่อคืน เพิ่นบ่ได้เลขเลยว่า มีตัวดีบ่แม่เอ้ย บอกลูกเต้าแหน่ให้ได้ซื้อนำว่าซี้ ก็เลยบอก
อืม
เอ้ย นี่แหละข้อยยกมือใส่หัวเนี่ย ข้อยเจอพญานาคนั่นแหละ ข้อยขนหัวลุกเลย ข้อยฝันอยู่สามคืนติดกันเลยว่า
โอ
มอไซค์คันข้อยเสีย
้
6329 เพิ่นเลยบอกเด้
ค่ะ
บัดนี้แล้วมีทางนี้เพิ่นนี่ไปซื้อได้แล้ว ไปแล้ว มีผู้หนึ่งมากับผัวเมียบัดนี้ ถ้าพ่อถ้าแม่มา เพิ่นก็เป็นสีๆเถียงๆกันหลักซื้อเลขกันเด้
อ๋อ
เพิ่นละว่าเพิ่นสิตั้งใจจะซื้อ29
เออ
เอ้า29ก็ตัวเดียวกันก็ว่าหั่นสิเนาะ
อืม
บัดนี้ก็เลยถามเพิ่นเอ้าได้ตัวเลขมาไสพ่อผู้เมียเลยบอกขึ้นโอ้เลขเกี่ยวกับเรือนฝันเกี่ยวกับเรือน
อื ม
ฝันเกี่ยวกับเรือนก็เลยซื้อบ้านเลขที่เรือน
ค่ะ
ก็
เลขที่บ้านพัน 29 มันอันเดียวกัน
นั่นแหละ มันก็ใกล้กันทีนี้ก็เลยว่าเออข้อมูลใกล้ๆกันทีนี้ก็เลย
อืม
มาฝากพี่ฝากน้องเบิ่ง
ได้เอามาฝากจ้ะแม่นโอ
แม่น้
ดีค่ะมีแนวมาฝาก
นี่ล่ะ แม่น
อืม
ก็เป็นตาคือ
มันก็ตรงกันกับ 29
มันก็เป็นตาคือ มันก็เป็นตาคือนั่นแหม
อืม ค่ะ
สองเจ้ามาใส่กันพอดีก็เลยเป็นตาคือผู้นั้นก็ฝันว่ารถเสีย
ความฝัน คุณยายคน
ผู้นั้นก็ฝันว่าเรือนเกี่ยวกับเรือน
อืม
บ้านเลขที่ก็ตัวเดียวกันซะ
จ้ะ
ก็ลองเบิ่งเอาเบิ่งเราบ่จับสอหยังเนาะตามวาสนาตามดวงเรา
ก็แม่นค่ะ
<coughs>
มันก็ให้อยู่นี่ละเลข
กลับเอากันเบิ่ง
สับไปสับมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
จับใส่ 6329
6329หรือสิมัก
<laughs>
32หรือสิมัก 39เด้อค่ะพี่น้อง
อา
อย่าลืมสับเอาอยู่ในเลข4โตวของเพิ่นฝัน
อืม
อันที่ผู้หนึ่งฝันว่า รถมอเตอร์ไซค์เสียรถมอเตอร์ไซค์เสีย 3คืนติดกันพี่น้อง
3คืนติดกัน
นี่คือ
อีกผู้หนึ่งก็ฝันเกี่ยวกับเรือน
ค่ะ มันหันเลยมาตรงกันที่ 29
ตรงกันเป๊ะเออตรงกันซ้ำนี่ล่ะคือได้มาเมื่อคืนเนี่ยได้มาเมื่อคืนนี้เดะนี่เออ
แต่ว่าโต จ้ะ อันโตของคุณบอยฝันนี่ก็คือ ขี่แปดผู้เฒ่า เสียพาผู้เฒ่า
อา
แล้วก็
คนมาบอก
มีคนมาบอก
อ่า
51กับ 89หรือ 98
9 9 98เลยตรงๆเลย
98 เออ
แม่น 51กับ98
เขียนแต่ว่าแอดเขียน89ให้เพิ่นกลับเอาเด้อค่ะพี่น้อง
<chuckles>
เป็น98ก็ได้ เอาหรือว่าจะกลับให้ดอกอ่ะค่ะกลับให้เอาแต่ว่า6กับ9เป็นตัวเดียวกัน
อา
อาจจะเป็น68ก็ได้
86นะ
หรือว่า86ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง ในคลิปนี้จะบ่ลงให้
ตัวใดก็เครื่องราคาหมด <chuckles> 68 68 86 ก็เครื่องราคาอีก <laughs> เป็นพ.ศ.
68ก็เป็นพ่อส เป็นพ่อสอ
อีก
ไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลลองเบิ่งค่ะพี่น้องเนาะของคุณบอยนี่เพิ่นมีมาเพิ่ม
เออ
ตัวนี้89 51
อา
98นำเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็กลับหัวกลับหางเป็น86ก็ได้เด้อค่ะ เอาเพื่อความมั่นใจเพื่อความชัวร์
อือ
อ่ะลงไปให้นำเลยค่ะ กลับหัวให้พร้อมเดี๋ยวบัดนี้ก็มีคนฝันแล้วคุณบอยก็เลยได้ยินเพิ่นเว้ากันนะคะก็ว่ารถเสีย3มื้อซ้อนพี่น้อง
อืมถ้าหูได้โชคได้ชา <chuckles>
รถ แม่นตัวเอามาฝากก็ดีเด้อค่ะ
หูมีโชค
รถ รถเสียเด้อค่ะพี่น้อง 3 มื้อซ้อน ก็คือเลขรถเพิ่น 6329 และก็แยกแยะให้ก็ 2963 แต่บ่แยกให้หมดซุโต คันออกอยู่ในนี้ก็ถือว่าออกนะคะ
แม่น
ให้เพิ่นไปแยกเอา เพราะว่ามันจะหลายโต
ดวงไผดวงมัน
อาจจะเป็น 62 ก็ได้เด้อพี่น้อง กลับหัวกลับหางเอา เป็น 62 เป็น 26 ก็ได้เด้อค่ะ เป็น 39 ก็ได้ค่ะพี่น้อง มันเป็นเลขกลับหัวซื่อๆ เด้อค่ะ ซื้อง่ายอยู่ดอก เป็นเลขกลับหัวซื่อๆ ซื้อง่ายค่ะ
แต่ดวงดีก็ออกตรงเลย
แม่นค่ะ ดวงดีก็ออกตรง 2963 มันเป็นเลขบ้านแอดพอดีเลย เป็นเลขบ้านแอด 6336 ค่ะ
เออ ตรงเลย
เป็นรู้สึกว่าฝันดีดีดอก
ตัดเลน
แอดมินก็เลย ฝันดีดี หรือว่ามันจะออกเลขบ้าน ฝันว่าไปเก็บเห็ดกับห้องกันค่ะ เก็บเห็ด ฝันว่าได้กินนั่นกินนี่ หรือว่าจะเป็นเลขบ้าน ชอบออกดีดี งวดก่อนก็ 60 ก็เป็น 90 เนาะค่ะเนาะ กลับหัวมันจะเป็นแบบนั้นค่ะ คุณบอยมีหยังอีกบ่คะ มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ
แค่นี้
ก็ขอขอบคุณคุณบอยนะคะ ที่ให้แนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ ก็เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้อง เลขก็มี
มีเข้ามีหลายขึ้นอยู่กับดวงพี่น้องนี่แหละ
จะมีเข้ามีหลุดก็อย่าว่ากันนะคะ เฮาบ่มีฮู้จักคนเนาะ ว่าเลขจะออกตัวใด
แม่น
เฮาให้เป็นแค่แนวทางนะคะ พี่น้องคะ ขอสรุปเลขของคุณบอยนะคะ นี่แหละค่ะ พี่น้อง เลขของคุณบอย ในโค้งสุดท้ายนะคะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 68 นะคะ
ขอให้พี่น้องเนี่ยมีโชคมีลาภทุกคนเด้อ
ค่ะ มันมาเกี่ยวข้องกันในความฝันของเพิ่นก็คือ 89 เด้อพี่น้อง เอาคุณบอยเน้นตัวใดมักตัวใดคะงวดนี้
มักนะ มัก 51 กับ 98 นั่นแหละ
มัก 51
เพราะว่ามันก็ฝันเกี่ยวหลายอย่าง 51 เนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดแล้วก็ฝัน ก็เป็นอาทิตย์นั่นแหละ ฝันก่อนที่เจ้ามาสัมภาษณ์ ก็บอกมันเป็นว่ามันจะเป็นออกแนวแบบลามกจักหน่อย ฝันว่าเด็กน้อยปาหำ
โอ้ ค่ะ บ่ลามกค่ะ
เออ เด็กน้อยปาหำ เด็กน้อยวัยรุ่น
ค่ะ
ปาหำ เห็นหลายคนปาหำสิเลยตีเป็น จะเป็นหาเป็นหนึ่ง แต่เก่ามันสิออกเป็นสัตว์ 1551 ไปสัตว์ แต่เก่ามันออกซั่นเด้
โอ้ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
61 61 661 16 มันสิไปซั่นเด้ เลยบอกไปว่าสิหลายตัวโพด
แต่ว่า 61 บ่เอาบ่ 61
ก็แล้วแต่เบิ่ง
มันเป็น 6116 นำได้อยู่เด้ค่ะ
ได้นะ เอาผู้ชายก็นำหกนำนะ หามหกเนาะ แม่นบ่
51 แล้วก็เอา แม่น เอาความฝันนี่ลงนำอีกก่อนพี่น้อง
61
เอา 61 ลงนำอีกก่อน
กันไว้
กันไว้เด้อค่ะเด้อ ตัวกันเด้อค่ะนี่
แล้วมาตัวใดก็เสี่ยงเอา
ค่ะ ตัวกัน อ้าว บาดนี้ นี่ค่ะ
ได้ค่าก็ดอกวันนี้
แม่นจ้ะ
ตัวงามนี่ตัวงาม
ตัวเน้นของเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง เอาขึ้นโชว์อีกก็คือตัวเน้นเพิ่นก็ 5189 ค่ะพี่น้อง เอาโชคโชคหมานหมานนำคุณบอยนะคะ
สิเข้าไว้ดอกวันนี้
ค่ะ แม่นจ้ะ
งามอยู่ เลขงาม
ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ บัดนี้คุณบอย ก็ขอให้โชคโชคหมานหมานนำกันค่ะ
ทุกคนนะ
เสนอเป็นแค่แนวทางนะคะ ขอคนละไลค์คนละแชร์ให้กับคุณบอยเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง โชคโชคหมานหมานนำกันค่ะ มื้ออื่นค่ะ สวัสดีค่ะ